ตรง ตรงนี้เปิดมานานหรือยังพี่
สามสิบปีแล้วค่ะ
สามสิบ ปี อู้ เป็น เป็น เคยเป็นบาร์มาก่อนไหม
เป็นบาร์ไหมถ้าร้านพี่เดิมทีข้างล่างจะเป็นเอ่อร้านหมอข้างบนจะเป็นคาราโอเกะ
อ๋อ อุ๊ย ๆ เป็นไปได้นะ
ใช่
เป็นไปได้
พี่คะน้องเขาจะมาตามหา
สวัสดีครับ
น้องเขาจะมาตามหาแม่
จากเพจอีเต้ยอีจัน
เขารู้ว่าเดิมทีแถวเนี้ยมีเป็นบาร์ญี่ปุ่นไหมสมัยก่อนอ่ะสี่สิบปีที่แล้วอ่ะ
อ๋อมีอยู่ตรงนี้คืออยู่ชั้นสอง
ตรงนี้ที่หนึ่ง อ๋อ อ๋ออยู่ชั้นสอง
อืม ที่เรียกว่าบาร์ญี่ปุ่นนี่เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นหรือว่าขายอาหารญี่ปุ่น
ลุ
สมัยก่อนนะคือนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นอย่างเดียวเลย
อะไรอย่างงี้ อ
อ๋อ
เป็นบาร์อย่างเดียวไม่มีอาหาร
ืม อ่า
อ๋อ
ร้านนี้ยังยังยังไม่ยังไม่ไม่ได้ย้ายมาอยู่ตรงนี้
อืม
ก็คือร้านเนี่ยดั้งเดิมอยู่ข้างในซอยนี่
อืม
อืมครับ
ครับ
อืม
แล้วก็ตรงนี้มันว่างก็เลยย้ายออกมาจากข้างบนนะเป็นบาร์ญี่ปุ่น
อ่า
ประมาณสี่สิบปีที่แล้วแล้วล่ะ
โอ้เปิดมานานแล้ว
ลูกสาวเขาเคยมาตามหาแม่รอบหนึ่ง แล้วจากบาร์ตรงนั้นน่ะ เขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นร้านอาหารไปแล้ว แต่ว่าเจ้าของเนี่ย เจ้าของเดิม เต้ยก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของ เอ๊ย เป็นร้านอาหารแบบไหน เป็นแบบนี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย
ร้านอาหารญี่ปุ่นก็สมัยก่อนก็ประมาณมีแค่ประมาณร้านเนี่ยคือร้านที่สองของศรีราชา
อ๋อร้าน อืม
อ่าสามสิบสี่สิบปีที่แล้วนะ
ครับ
ค่ะ
อ่าร้านที่สองของศรีราชา
พอฟังข้อมูลกับสถานที่ตั้งแล้ว ร้านนี้ก็ค่อนข้างจะเข้าเค้าทีเดียวครับ เป็นไปได้ว่าแม่เหมี่ยวน่าจะเคยทำงานอยู่ที่นี่
อืม
พอจะมีลูกจ้างที่ชื่อเหมี่ยวไหมครับ
โอ้โห
อดีต <laughs>
เป็นร้อยๆเลยนะที่เข้าออกเข้าออกเนี่ยคือเยอะมาก
เดี๋ยวจะจะมีหน้าเขาแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดูครับแป๊บนึงตอนนี้
เนี่ย อู้จำไม่ได้แล้วล่ะนะหนูต้องตามหาคนที่ทำงานบาร์สาวบาร์แต่ว่าเป็นเป็นรุ่นรุ่นเดอะ
นี่แหละ อ่าอ่า
แต่เขาเป็นเป็นเป็นชีหมาม้าเขาเรียกเป็นเป็นชีหมาม้าของร้าน
หมอม้า
แต่ถ้ามาถามร้านอาหารเนี่ยคงจะยากหน่อย
และ ยากใช่ไหม
เพราะเขาเปลี่ยนเจ้าของก็มีไงลูกสมัยก่อนมีคาราโอเกะมีแค่ตรงนี้กับเลยไปอีกหน่อยแต่ว่าเขาปิดไปไปยี่สิบสามสิบปีแล้วมีแค่สองร้าน
แล้ว ไปตั้งต้นกันดีๆได้ได้
ต้องต้องไปกลางคืนเพราะว่าร้านบาร์ก็จะเปิดกลางคืนไง
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
จ้า
ขอโทษที่รบกวน
นะคะ
ไม่
นะ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
เป็นไรจ้าไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ
ค่ะ
มีอะไรก็มาสอบถามได้
ครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะเอาอีกแล้ว
มัน มันเยอะเกินน่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันหายไปแล้วอ่ะ หรือว่ามันกว้างและจับฉ่ายเกิน
คือจริงๆสถานที่ตั้งอ่ะตอนเนี้ยเราอาจจะเจอจุดแล้วว่าพิกัดแถวเนี้ยแหละแต่ทีเนี้ยพอมันเป็นเรื่องราวของอะไรนะคนอ่ะที่พนักงานที่เวียนเข้าเวียนออกอ่ะเฮ้ยแต่ว่าถ้าผลมาตามเมื่อยี่สิบปีที่แล้วแล้วเจอว่าเจ้าของบอกว่าอ๋อเหมี่ยวลาออกไปแล้วนี่โอ้โหแม่งโคตรบังเอิญเลยนะเว้ย
ลองวิดีโอคอลหาเหมียวดิ
นะหาฝน
เอ้ย หาฝนดิ
ว่าบริเวณไหนน่ะ
ตรงไหนอะ
ฝนยุ่งอยู่หรือเปล่า ตอนเนี้ยใช่ใช่ใช่ประมาณใช่สวนตรงนี้ไหมฝนฝนลองลองนึกภาพให้พี่อีกสักทีได้ไหมว่าวันนั้นที่มากับคุณยายอ่ะตัวเองหันหน้าไปทางไหนแล้วประมาณร้านโซนช่วงไหนอะไรเงี้ย
มันเป็นร้านอาหารอะไร
ตอนนั้นมันเป็น ร้านขายข้าวค่ะขายข้าวขาหมู
ขายข้าวขาหมู
ถ้าจำไม่ผิดใช่ค่ะ
มันอยู่ช่วงโซนโซนยังไงอะแบบว่าเป็นมุมหรือว่าเป็นเป็นมีล็อกขั้นอยู่อะไรเงี้ย
ถ้าถามว่าล็อกขั้นอยู่หนูจำไม่ได้เลยอะ
ข้อมูลจากฝนที่แคบลงตอนนี้ก็คือเป็นบาร์ญี่ปุ่นที่เปลี่ยนเป็นร้านข้าวขาหมู งานนี้เราจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากคนพื้นที่อีกรอบครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้